อาหมวยตื่นขึ้นมาหาของแซ่บๆกินตอนดึกอีกแล้วครับ แต่ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เลยโพสต์ถามผู้คนในชุมชน ได้ผลโหวตมาถล่มทลาย บอกให้เธอกินหมูกรอบ งั้นจัดไป วันนี้กินหมูกรอบก็แล้วกัน ส่วนวัตถุดิบก็ไม่ต้องออกไปหาไหนไกล ของดีๆอยู่ในร้านพ่อแม่เธอนี่ไง สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือถอดปลั๊กกล้องวงจรปิดจะได้ไม่มีหลักฐาน จากนั้นก็มาลุยกันเลยดีกว่า หยิบหมูชิ้นใหญ่ๆออกมาจากตู้แช่ นำเข้าห้องครัวล้างน้ำจนสะอาด ใส่ลงหม้อ ต้มจนเปื่อย แล้วหยิบออกมาจิ้มหนังให้พรุน ใส่เครื่องเทศลงไปแบบไม่ยั้ง แล้วก็ส่งตรงเข้าเตาอบ จนหนังฟูกรอบน่ากิน เอาล่ะในที่สุดก็เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ ถึงเวลาชิมดูอาหมวยลั่นกัดเข้าไปคำแรก ก็ต้องอุทานออกมาว่า หนังมันกรอบมากเลยล่ะทุกคน จากนั้นเธอก็จัดเต็มโชว์การกินหลากหลายสไตล์ ทั้งราดซอสไก่เผ็ด กินคู่กับหอมใหญ่เพื่อแก้เลี่ยน ห่อผักแบบสไตล์เกาหลี หรือว่าจิ้มน้ำตาลแบบกวางตุ้ง เสียงของหมูดังกรุบกรอบสุดๆ หลังจากกินจนจุก เธอก็บอกว่าส่วนที่เหลือเก็บเอาไว้ให้น้องชาย แล้วก็แกล้งหลับ สักพักคุณพ่อก็โทรมาหา ถามเธอว่าใครเอาหมูไปกิน อาหมวยตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าต้องเป็นน้องชายแน่นอน แล้วเธอก็รีบวางสายนอนหลับอย่างสบายใจ โดยไร้ความผิดใดๆ